มาที่การปราบปรามสินค้านำเข้าผิดกฎหมายนะครับชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองครับบุกค้นร้านค้ากลางเมืองหาดใหญ่ครับพบบุหรี่สุราหนีภาษีบุหรี่ปลอมเป็นโกดังเลยครับ ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองนำหมายค้นของศาลจังหวัดสงขลาเข้าตรวจค้นร้านฟาสโตร้านจินและร้านไม่มีชื่อกลางเมืองหาดใหญ่ซึ่งเป็นที่รู้จักของคนในพื้นที่จากการสืบสวนพบว่ามีการ ลักลอบขายบุหรี่หนีภาษีสุราหนีภาษีและบุหรี่ไฟฟ้าสภาพร้านก็มีลูกกรงแน่นหนานะครับโดยจำหน่ายส่งผ่านลูกกรงของร้านทางกรมการปกครองโดยศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครองสำนักการสอบสวนและนิติการจึงดำเนินการสืบสวนและขออนุมัติหมายค้นเพื่อตรวจสอบการทำความผิดครับ
จากการตรวจค้นทั้ง 3 ร้านพบของกลางบุหรี่หนีภาษี สุราหนีภาษี บุหรี่ไฟฟ้าจำนวนมากซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจนับ ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากกรมการปกครองได้รับการร้องเรียนจากผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ ผ่านศูนย์ดำรงธรรมว่าได้รับความเดือดร้อนจากการที่มีผู้ประกอบธุรกิจขายสินค้าบุหรี่ปลอม บุหรี่เถื่อนและสุราหนีภาษีจำนวนมากในพื้นที่ โดยร้านค้าที่ประกอบธุรกิจถูกต้องตามกฎหมายต้องมาแข่งขันกับร้านค้าที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย จึงรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมและอยากให้กรมการปกครองดำเนินการตรวจสอบค่ะ
นายรณรงค์ทิพย์สิริผู้ตรวจราชการกรมการปกครองปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครองสำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครองเปิดเผยว่าประเทศไทยได้รับความเสียหายอย่างมากจากปัญหาการลักลอบนำสินค้าหนีภาษีเข้ามาขายในประเทศปีละไม่ต่ำกว่าพันล้านบาทกรมการปกครองก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่เพื่อไม่ให้ร้านเหล่านี้ครับกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งและเนื่องจากกรณีดังกล่าวเข้าข่ายกระทำความผิดฐานฟอกเงินซึ่งพนักงานฝ่ายปกครองชุดจับกุมก็จะได้ประสานสำนักงานปปง.เพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินต่อไปครับ
วันนี้นะครับมาสืบเนื่องมาจากมีประชาชนนะครับร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็มีบริษัทฟิลิปมอริสประเทศไทยนะครับที่เขาผลิตบุหรี่นะฮะ นำเข้าอย่างถูกต้องเนี่ยนะครับเขาร้องเรียนผ่านทางกระทรวงมหาดไทยนะครับรวมทั้ง การยาสูบแห่งประเทศไทยด้วยนะครับเพราะว่าผู้ปลูกยาสูบ ทั้งหลายเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบนะฮะแล้วประเทศไทยเองก็สูญเสียรายได้จากภาษีเนี่ยปีหนึ่งหลายพันล้านนะครับเป็นจำนวนมากนะครับก็จึงนำมาสู่การจับกุมในวันนี้ <coughs> นะฮะเนื่องจากว่าร้านทั้ง3แห่งเนี่ยอยู่กลางเมืองหาดใหญ่นะครับต้องเรียนก่อนว่าอยู่กลางเมืองหาดใหญ่แล้วจากที่การตรวจสอบของเราเนี่ยพบว่าร้านเนี่ยเปิดมานานแล้วนะครับ แล้วก็บางร้านอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อนะฮะ ของที่เห็นในนี้จริงๆแล้วเขามีโกดังนะครับเชื่อว่ามีโกดังแต่ว่าถ้ามีโกดังแล้วไม่มีร้านกระจายออกมาแบบนี้เขาก็ขายไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงจับนะครับมีเจ้าที่จับที่โกดังละนะฮะที่ผ่านมาจะเห็นดีไซน์เขาก็ไปจับนะครับของเราเนี่ยก็จะมาจับตรงที่เป็นหน้าร้านที่ขายให้กับประชาชนทั่วไปนะครับมีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าร้านเหล่านี้มักจะตั้งอยู่ใกล้ๆกับ บริษัทพวกขนส่งทั้งหลายแหล่นะฮะเพื่อที่จะง่ายแก่การที่จะส่ง นะครับทางไปรษณีย์อย่างเงี้ยนะครับ การที่เราจับวันนี้เราพบทั้งบุหรี่ที่ หนีภาษีนะครับแล้วก็ที่น่าตกใจก็คือบุหรี่ปลอมและมีการปลอมอากรสแตมป์ของสรรพสามิตด้วยนะครับจากการที่เราส่องด้วยไฟ black light เนี่ยปรากฏว่ามันไม่ใช่สแตมป์จริง